ถ่ายรูปไว้ ยังก่อน มดลูกอักเสบนั่นล่ะ
มดลูกอักเสบบ่
เออสาเหตุเทื่อแรกเนี่ย มันเป็น
โอ้ ให้
เทื่อแรกมันเป็นคือคนเหี่ยวหยัดนี่นะ
กลับให้หมอมาเบิ่งเฮิงน่ะบ่
เออ หมอเขามาดูทุกวันเอาก็คือมื้อนั้นข่อยไปบ้านเจ้า
ครับผม
แม่นบอกหลังจากนั้นมาข่อยก็ไปดูน้ำเจ้าตลอด
แม่นครับ
ข่อยก็ไปตามหมอมาตลอด
ครับ สวัสดีครับผมนี่ผมก็ มาเบิ่งเนาะว่างัวเพิ่น เสียชีวิตมื้อเช้านี่ครับ เกิดจากสาเหตุหยังก็ บ่ทันรู้นะครับผม
แต่ว่ามันมีตุ่มออกได้ตอนหลังนั่นมันตุ่มมันออกได้
ก็
เมื่อเช้านี้
มีโรคลำปีแทรกนำแม่นบ่ครับ
มีเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่
ครับผม
แต่ก่อนมามี
ตอนนี้กำลังใช้รถแมคโครดึงตัวงัวออกมานะครับ ไปเดี๋ยวพา นี่นะครับ ชาวบ้านก็มาซอยกันครับ มาซอยกันเพื่อจะ
ตุ่มมันบ่ออก
เอางัวออกมาไปฝังนะครับผมแล้วแมคโครมา ดึงตัวมันออกครับผมเพราะว่ามันตายในคอกตายเมื่อเช้านี้ครับ ก็แม่เพิ่งคลอดลูกแล้ว ลูกก็เพิ่งได้บ่ถึงเดือนครับผม นี่ก็เกิดกับเกษตรกรการเลี้ยงวัวเฮาเนาะมันก็ไผก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ ตอนนี้โตใหญ่หลายเอางัวออกจากคอกบ่ได้ครับใส่แมคโครลากออกมาเอานะ อยากก็ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับเพราะว่า มันก็เกิดขึ้นกับไก่โตเฮาเนาะจุนี้เพิ่นก็ เสียหายอยู่ครับเพราะว่างัวก็ โตใหญ่
ว่าดักมาได้ เรียกไปสุดๆ ว่าดักมาได้
นี่ก็ได้จากคนบ้านเดียวกันเนาะเสี่ยแด่นะครับผมเพิ่นเป็นเจ้าของแมคโครนะเพิ่นก็เห็นชาวบ้านเฮา ตก วัวเพิ่นเสียชีวิตนะครับผม ก็ได้มาซอยกันนะครับ เพื่อจะเอาวัวออกไปฝัง ต้องใช้รถแมคโครดึงออกมาเอาครับ ถึงจะออกเพราะว่ามันก็งัวตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ยกเลยครับยกเลยนั่นละ ก็งัวใหญ่สิโตนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็มีตัวเดียวเนาะก็เกิดความเสียหาย จากเกษตรกรเลี้ยงวัวเฮาเนาะครับเนาะ นี่ก็แพทย์ประจำตำบลครับ เพิ่นนี่ก็มาเบิ่งซอยลูกบ้านเนาะซอยลูกบ้านบ้านเฮา ตอนนี้ก็นั่งเอาไป ใส่หลุมครับที่แมคโครเพิ่นขุดไว้นะครับ ก็เห็นใจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่งได้ลูกนะครับงัวตัวนี้ลูกมันก็เอาไปไว้อีกคอกหนึ่งลูกก็เพิ่งได้เดือนกว่าเองครับผม นมก็บ่ทันยา นะครับ นี่นะครับผม ที่เฮาขุด ที่เพิ่นขุดกันไว้นะครับผมก็มาใส่ อยู่วางหน้าสวนเพิ่นนี่ล่ะ เนี่ย งัวก็เสียดายครับที่โตนเจ้าของงัวนำ ผมก็ขุดลึกพอสมควรครับ เนี่ย เดี๋ยวเด้อเอาดอกไม้มาก่อน นี่ครับผม พี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งซอยกันครับ
บ่เออ มันบวมเหรอมัน ข้าวอักเสบเนาะ อาการนี่
เบิ่งอาการงัวอยู่ครับผม ก็มีโรคแทรกซ้อนหลายครับจากมดลูกอักเสบก็มีโรคแทรกลัมปีนำครับลัมปีสกินนำ
ข้าวมันในหันมันเกี่ยวยาไหม
ท้องเพิ่นบวมครับให้หมอปศุสัตว์มาเบิ่งเพิ่นก็เที่ยวมาเบิ่งดูครับแต่ก็ ตอนนี้กำลัง ใส่เข้าปาดเข้าออกนะครับ นี่ครับผม พี่น้องซอยกันก็หลายครับ จักหน่อยก็เอาปูนขาวมาโรยครับ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เราก็สิตายคือกันล่ะ
ได้อยู่
จักมันมาแต่ไสน่ะโลกอีหยังก็ได้เนาะ
เนี่ยเราก็โรยปุ๋ยขาวเพิ่นเนาะครับเนาะ ปูนขาวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งโอ้ยโอ้ยจะหันละ
นี่เด้เบิดแต่ของผม
นี่นะครับก็ได้เวลาถมแล้วครับ เพิ่นก็ขุดถมเพิ่น ให้เพิ่นไปอยู่หม้องที่ดีต่อครับผม
ไปสมกับบ้าน บ้าน มาเนี่ยเห็นไหนทำมาไว้
ถมแล้วก็ภารกิจสำเร็จครับ ปล่อยออก ครับ
ฝังเงินฝังคำล่ะนี่พ่อ